สำหรับตอนนี้นะครับเราจะดูการตั้งให้หัวตารางปรากฏในทุกๆหน้าในเอกสาร หรือ Row to Repeat บนโปรแกรม LibreOffice Calc สำหรับตัวอย่างนี้ผมได้ทำการเปิดไฟล์ตารางรายชื่อนักเรียนที่ผมได้ทำการเตรียมไว้ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เราทำการกำหนดพื้นที่ที่เราต้องการพิมพ์ ผมขอทำการเลือกรายชื่อของนักเรียนทั้งหมดในลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ที่คำสั่ง Format ด้านบนคลิกลงไป เราจะเห็นชุดของคำสั่ง Print Range ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Define ด้านหลังคลิกลงไป จากนั้นให้เราทำการ Preview เอกสาร ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่เครื่องมือคำสั่ง Page Preview ด้านบนคลิกลงไป จะปรากฏหน้าตัวอย่างก่อนพิมพ์ในหน้าแรกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ให้สังเกตว่าจะมีหัวของตาราง จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Next Page คลิกลงไป จะปรากฏหน้าตัวอย่างก่อนพิมพ์ในหน้าที่สองขึ้นมา เราจะเห็นว่าส่วนของหัวตารางจะหายไป ทำการปิดหน้านี้โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Close Preview ด้านบนคลิกลงไป ถ้าเราต้องการให้เอกสารของเรานะครับมีส่วนหัวของตารางปรากฏในทุกๆหน้า เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Format ด้านบนคลิกลงไป เราเห็นชุดของคำสั่ง Print Range ทำการเลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Edit ด้านล่างคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Edit Print Range ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ให้เราดูที่ช่องของ Row to Repeat ทำการคลิกที่ปุ่มด้านหลัง สังเกตว่าหน้าต่าง Edit Print Range จะหดลงเหลือลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการเลือกส่วนหัวที่จะเป็นตาราง สำหรับตัวอย่างนี้ทำการคลิกเมาส์ที่แถวที่หนึ่งค้างไว้ ทำการลากเมาส์มาที่แถวที่ห้าแล้วปล่อย สังเกตนะครับว่าจะเกิดข้อความ string หนึ่ง colon string ห้า นั่นหมายความว่าเป็นการกำหนดให้แถวที่หนึ่งถึงแถวที่ห้าเป็นส่วนหัวนั่นเอง เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มด้านหลัง จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่งโอเคคลิกลงไป จากนั้นให้เราทำการ Preview อีกครั้ง เลื่อนเมาส์ไปที่เครื่องมือคำสั่ง Page Preview คลิกลงไป ก็จะปรากฏหน้าตัวอย่างก่อนพิมพ์ในหน้าแรกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ทำการเลื่อนหน้าโดยคลิกที่ปุ่มคำสั่ง Next Page เราจะสังเกตเห็นว่าในหน้าที่สองก็จะมีส่วนของหัวตารางปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นทำการเลื่อนไปที่หน้าสุดท้าย เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Last Page คลิกลงไป และเช่นกันนะครับในหน้าสุดท้ายซึ่งเป็นหน้าที่ห้าก็จะปรากฏส่วนของหัวตารางปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นทำการปิดหน้าต่าง Preview เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Close Preview คลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับก็จะเป็นการเสร็จขั้นตอนของการกำหนดให้ส่วนของหัวตารางปรากฏทุกๆหน้าในเอกสาร หรือ Row to Repeat